ก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม เค ทู เช่นเดิมครับ และวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำ offlane ที่คุณไม่ควรมองข้ามนะครับ เพราะว่าใน patch ปัจจุบันนะครับ offlane โนหนึ่งก็จะเป็นซูเปอร์แมนฟลอเรนโนและลิกเตอร์ครับ จะถูกแบนใน rank เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเลยขอแนะนำนะครับ offlane ตัวนี้เลย ก็คือฉีนั่นเองครับต้องขอบอกเลยนะครับว่าฉีนะผมเล่นตั้งแต่คอนยังไม่มีสักดาว ตอนนี้ สี่สิบเจ็ด ดาวดูเอาว่าแบกแค่ไหน
Niggas in my grill tryna phase me.
A fight beats an argument.
กูโดนบังคับให้เล่น mage นะใจเย็น โอ้โห เปิดฉากมาก็โดนบังคับก่อนเลยนะครับ offlane นะครับอันดับแรกนะ ถ้าเรา offlane บนนะครับ ผมจะมาทำการยึดพุ่มหญ้าพุ่มนี้ไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ทำการลาก creep นะครับ มาให้รวมๆกันแล้วก็ skill สองนี่ครับจะเป็นการเคลียร์ creep ที่เร็วมาก แล้วก็ทำการกดศัตรูเลยครับ
My ancestors' legacy.
เพราะว่าเราเวลสองก่อนอ่าโอเค ถ้าเขาหนีนะผมก็จะเอานกต่อเลยโอเคครับพอนกเสร็จเดี๋ยวเราเดินกันไปที่เลนกลางเลยครับ ไปแย่ง creep ของ mage เลย ไวโอ
Sometimes
ยิงแรง เกิน nerf ลอเรียวเถอะ
life is difficult.
เฮ้ย อะไรวะ ไวโอ ยิงแรงเกิน nerf ลอเรียวเถอะมันต้อง nerf ไวโอ ดิ nerf ลอเรียวได้ไง
Family first.
เดี๋ยวเราจะไปทำการเช็ค creep นะครับ อ้าว เจอพอดีเลย โอเค ลัดได้เฉยเลยว่ะ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปเคลียร์เลนกลางนะครับ แล้วก็ไปเติมเพื่อนที่เลนล่างแล้วกัน โอ้โห ล่างมีไฟใหญ่เลย โอเค ผมสี่แล้วนะครับ น่าจะไปไม่ทันน่ะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมดักรอเขาเดิน กลับก็ได้ครับ
I don't care for fame,
เหมือนเขาจะเห็นผม แล้วนะไม่แน่ใจเขาจะ
but right now I need it to feed my family.
เดิน อ้าวเดินมาเฉยเลยว่ะ โอ้โห อย่างนี้ก็เรียบร้อยครับ โอ้โห โลกี้จับโอ้โห ได้ครับ โอ้โหสองตัวต้องต้องออกก่อนนะ เพื่อน เอ้า อะไรของกู โอเค เอาได้เฉยเลยว่ะ เดี๋ยววับกลับบ้านก่อนแล้วกันครับ เหมือนจะมีไฟที่หน้ามังกรนะครับ เดี๋ยวเราไปเติมกันดีกว่าครับ โอเคโหช็อตนี้น่าจะได้นะ ปึ๊บ หนึ่งตัว สองตัวครับ double kill ครับผม เรียบร้อย นี่ ช็อตนี้ผมใช้ flicker ด้วยนะครับ flicker skill หนึ่งแล้วก็ ulti ผลักติดกำแพงนะครับแล้วก็ combo ได้มาสองตัวการเล่นฉีนะครับถ้าทำ combo นี้เป็นก็คือแบบคุณเลือกจังหวะเข้าดีๆนะสามารถพลิก fight ได้เลยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปทำการดักนะครับดัก off อ๋อไม่ทันละ
Sometimes fight beats
มาก่อน เวลาถ้าผมกดได้นะผมจะชอบแบบเคลียร์
argument.
wave creep ปุ๊บแล้วก็วิ่งอ้อมมาแล้วก็ไปดักพุ่มตรงข้างหน้านะครับแล้วเวลา off เดินผ่านมาก็ดัก ตัดเลือดเข้าไปบางทีอาจจะได้ฆ่าด้วยซ้ำนะครับ โอเคทีนี้ก็เคลียร์ creep เหมือนเดิมครับ ก็ ลากเข้ามาชิดๆนะครับแล้วก็ skill สองเนี่ยครับเคลียร์เร็ว โอเคเดี๋ยวเราวิ่งไปกลางเลยครับ เหมือนจะมี fight ตรงหน้า Dark Slayer นะครับเดี๋ยวเราไปปิดให้เพื่อน เอ้ย carry ก่อนไม่ทันละไม่เป็นไรครับ ได้มาหนึ่งตัวเซเนียลได้ไหม
Feed my family.
โอเคครับได้เซเนียล carry โอ้โหไม่ทันครับ แน่ off จะมาเติม โอเคก็ไม่มีอะไรครับ ต้นเกมนะครับถ้ายังไม่ห้านาทีผมแนะนำนะครับให้เดินเติม fight กับเพื่อนบ่อยๆนะครับเพราะว่ามันจะค่อนข้างทำให้เราได้เปรียบ team fight นะเพราะว่าถ้าฝั่งศัตรูมีสี่เรามีห้ายังไง fight ก็โอกาสชนะสูงแล้วก็ผมจะมาดัก offlane นะครับเดินกลับ หนึ่งสองเดี๋ยวเดี๋ยวโล ulti ปุ๊บ หนึ่งสองเรียบร้อยครับ
The way of the
ตอนนี้ผมเจอ off เป็นแอดซิดผมว่ามันสู้ค่อนข้างง่ายเลยครับฉียังไงก็ได้เปรียบครับ อยู่ตอนนี้ผมก็น่าจะเอาแอดทิดอยู่แล้วครับผมเพื่อนก็น่าจะเล่นกันสบายเลยไม่ต้องมาเติมผมบ่อยๆ เดี๋ยวช็อตนี้ตัดแดงนะครับผม แล้วก็ปล่อยเพนนะครับเคลียร์ป้อมไปเดี๋ยวผมจะไปดักพุ่มหน้าต่อนะ บีบไม่ให้มันเข้าเลนได้นะ เนี่ยเห็นไหมครับ carry มาก็ไม่กล้าเดิน เพนก็ได้ป้อมไหม โอ้โหเพนไม่ได้ป้อม ไปละเฮ้ยโอ้โหโลกิมาไงวะต้อง flick ออกทันอยู่ครับ แล้วก็เหมือนจะมี fight ที่หน้ามังกรเล็กนะครับเพนโดดเข้าไปก่อนเลย ผมจะไปเติมนะครับเติมทันหรือเปล่าไม่แน่ใจ แต่ดูเหมือนจะได้เปรียบนะไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเคลียร์กลางก่อนแล้วกันครับ โอเคครับเดี๋ยว เติมเพื่อน เฮ้ยผมว่าผมดักฟ้าได้อยู่นะมันน่าจะเดินกลับมา มาไหมวะ อ้าวมาเฉย เรียบร้อยครับป่าแอทิดมาอีกโอ้โห ulti ว่าว ต้องถอยก่อนครับจังหวะนี้ ใช้ ulti ไม่โดน โอเคแต่ได้ป่ามันมาก็ถือว่าคุ้มครับ โอเคครับเดี๋ยวเคลียร์กลางแล้วก็กลับเลนครับ โอเคป่ากดเกิดมา แอดทิดจะทำไรป้อมผมเลยเพื่อน หลบ ulti ไปหนึ่งทีโอ้ยสามตัว ยากยากบอกเลย ยากน้องเอ้ย โอ้โหแต่ว่า เราโลนะจังหวะนี้เดี๋ยวกลับบ้านไม่ได้นะครับมันยังอยู่บนอีกสามตัวเลย เราไปลองกันป้อม
I don't care for fame,
โอ้โห ไม่น่าไหวครับมีโลกี
but right now I need it to feed
ด้วย ปล่อยไปเถอะครับโอเค
Your team has destroyed a
อ้าวโอเมนจับซีเนเทียว่ะเฮ้ย เพื่อนจะเอาเหรอวะ
I don't
โอ้โหอย่างนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวรอครับมันมา อึ๊บ ได้ไหม โอ้โหได้ซีเนเทียมาแต่ตายโอ้คุ้มไหมเนี่ย โอเมนไปจับซีเนเทียแล้วเพื่อนไม่อยู่ไม่ครบอ่ะดิโอ้โห เอ้า ถอน
Must carry on
ต้องฟิกออกไม่งั้นตายเออ
my ancestors' legacy.
โอ้โห มันกล้าเปิดผมเฮ้ย เฮ้ยโอเมนจับ โอ้โหถอนมาเรียบร้อย อืม เดี๋ยวเจอกันทอนมันเคลียร์ wave creep อยู่นะครับเดี๋ยวผมดักพุ่มนี้แล้วกัน
Life is difficult.
เดินกลับมาดิโอ้โหมาว่ะ ถอนถอนไปไหนโอ้โหตายไหม โอ้โหโลกิจับเรียบร้อยเอ้ยถอนมึง เซเนียลก็ลงไวจังวะ โอ้ลงรับมันทันบดีแล้วโดนโลกิเข้ามาจับอีก เกินไปพี่ฉีแรงมาก
My abilities are on cooldown. Hold on.
มันชมเราอะเฮ้ย พิมพ์บอกมาหน่อยแล้วกัน เดี๋ยวเจอกัน
Our Sage Golem has not respawned.
อืม เนี่ย
Holy Dragon has been
เดี๋ยวเจอกัน
Allow me to show you the way of the fist.
อืม จะมีไฟนะ เอาเพื่อนเปิดไฟว่ะเดี๋ยวผมรอ carry นะครับ รอ carry ตัวเดียวมันจะเดินมาเติมแน่นอนนะมาละ ไอ้ทอน อัดหน้าโอ้โหหมัดเดียวหายเรียบร้อย นี่ กูรอมึงคนเดียวรู้ไหม เนี่ยบอกแล้วแรงจริงเฮ้ยขอบคุณเว้ย แม่งชมผมอีกแล้วว่ะ ของจริงอะครับบอกมันหน่อย อืมไง
Family first.
โหเราเลี้ยวไดในป้อมเลยอะโลกีจับเสร็จผมสิโอ้โห skill หนึ่ง flicker ครับ step นี้คุณต้องทำให้เป็นนะครับแล้วก็ให้คล่องนะผมว่าถ้าทำได้มันจะได้เปรียบมากแล้วก็ถือว่า คุณเล่นฉีในระดับเข้าขั้นนะครับ ยังยังกับผมอะ ช็อตนี้บวกกันที่เลนกลางโอ้โหทอนโดนเพนเรียบร้อย โดดลงมา ผมโอ้ยสไลด์ไปไหนวะเออแต่ได้อยู่ โลกีจับอีกแล้ว เหมือนเราจะได้เปรียบนะ ไม่เป็นไรครับ เพนไล่ไม่ทันไม่เป็นไร จบได้ไหมเนี่ย มาเพื่อนมา
Ultimate
คีป หนึ่งตัว
is ready.
ทีเมเทียโดนล้อเลี้ยว เซเนียลเซเนียลโดนผมเฮ้ยคีปเข้าแทงคีปจบโอ้เรียบร้อย ก็บอกไว้เลยนะครับฉีนะคุณไม่ควรมองข้ามนะครับเป็น offlane ที่แบบค่อนข้างโหดเลยอะดูดิจากผมแบบคอนอะไม่ขึ้นคอนนะครับผมจับฉีอะสี่สิบเจ็ดดาวบอกได้เลย ว่าถ้าคุณจับมานะจะไม่ผิดหวัง
My punches are faster than lightning.
แน่นอน และอีกอย่างถ้าคุณจะจับคุณต้องเล่นมันให้เป็นด้วยนะครับหรืออย่างนั้นคุณก็ไปฝึกก่อนนะเพราะว่าถ้าคุณเป็นนะถือว่าฉีเนี่ยสามารถกดฮีโร่ได้ทุกตัวครับในช่วงต้นเกมนะครับผมแล้วส่วน late game ก็ไปดูกันอีกทีนะครับก็ดูอย่างตาเนี้ยครับผมเจอแอดทิดอันดับเก้าของประเทศนะครับผมก็ยังทำการกดแบบอยู่หมัดเลยครับถ้าหากว่าคุณชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กับกด Subscribe ให้ผมหน่อยนะครับจะเป็นกำลังใจสำหรับคนทำคลิปมากๆเลยครับ